สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวการฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แถวบ้านเราเอง ก็ไกลอยู่ตั้ง 8 กิโลแน่ วันแรกที่เราไปนะ เราก็ได้ทำพวกเตรียมงานประเมินทำความสะอาดรพ.สต. เพราะว่าเราดันไปโดนช่วงที่เขาประเมินรพ.สต. ติดดาวพอดีเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเคสคนไข้สักเท่าไหร่ แต่เราก็ทำงานช่วยพี่เขาไปนะคะ ก็จะเป็นพวกติดผังสวิตช์ไฟ ผังควบคุมต่างๆ โปสเตอร์ การล้างมืออย่างเงี้ย นี่ก็ถึงวันที่คณะกรรมการมาแล้ว เราก็ไปเตรียมเบรกช่วยป้าแม่บ้านนะคะ หลังจากที่เขาตรวจเสร็จเราก็ไปเช็คสต็อกยา แล้วก็มีผู้รับบริการมาใช้พอดีเลย เราดีใจมาก เพราะว่าเรานึกว่าจะไม่มีผู้รับบริการมาใช้ตอนที่เรามาฝึกซะแล้ว แล้วเราก็นั่งรอไปเรื่อยๆ นะคะ เผื่อว่าจะมีคุณลุงคุณป้าชาวบ้านแถวนั้นมาใช้บริการต่างๆ นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเคสเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำงานรณรงค์แล้วก็ป้องกันมากกว่า นี่ก็จะเป็นตู้ยาที่พี่ๆ พยาบาลจัดไว้เอาไว้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะคะ เพื่อที่เวลาที่เขามาขอ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลย เราฝึก 1 อาทิตย์ ซึ่งมันน้อยมาก เราไม่คิดว่าเราจะโชคดีได้ออกไปฉีดวัคซีนหรือว่าลงชุมชนด้วย แต่ว่าเรากำลังนั่งรถไปฉีดวัคซีนกับน้องๆ เป็นวัคซีนโควิดนะคะ ก็เราก็จัดโต๊ะให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเอกสารช่วยพี่เขาเรื่องเอกสาร นี่ก็เป็นรูปที่ถ่ายกับน้องๆ นะคะ พี่พยาบาลเป็นคนฉีดให้น้องๆ เลย หลังจากกลับมาจากฉีดวัคซีนแล้วก็มานั่งทำงานเอกสารต่อนะคะ 1 สัปดาห์ของเราก็ผ่านไปอย่างเร็วมากๆ เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ